ถึงเวลาหรือยังที่เราจะมาร่วมสร้างสรรค์ส่งเสริมการท่องเที่ยว อยุธยายามค่ำคืน กับสวัสดีครับ ผมอาจารย์ booncherd siriyos สิ่งที่ผมอยากจะส่งเสริมและพัฒนาอยุธยา สิ่งหนึ่งเลยที่ฝังใจผมมาเนิ่นนานตั้งแต่เกิด คือการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองสู่มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่พัฒนาจังหวัดอยุธยา จนมาถึงทุกวันนี้ 600 กว่าปี 2. การส่งเสริมธุรกิจยามค่ำคืน เพื่อให้คนอยุธยามีโอกาสทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อให้ธุรกิจยามค่ำคืนสามารถเดินต่อได้ 3. คือการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้เกิดความสวยงาม สมพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองมหาราช เป็นที่สักการะบูชา เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่คนทั่วทั้งประเทศจะต้องมากราบสักการะบูชา ข้อ 4 นะครับ ติดไฟ ให้เกิดความสว่าง แล้วก็กล้องวงจรปิด CCTV เพื่อความปลอดภัยในการท่องเที่ยวยามค่ำคืนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 5 คือการส่งเสริมเพื่อให้คนมาท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดังเช่น สมัยที่เราตามล่าโปเกมอนทำยังไงก็ได้ดึงดูดให้คนเข้ามาเที่ยวในอยุธยา ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยว เกิดการดึงคนเข้ามาเที่ยวในจังหวัดอยุธยาของเรา เพื่อให้คนอยุธยาสามารถทำมาหากินค้าขายยามค่ำคืนได้ครับ ข้อที่ 6 นะครับ คือการนำพื้นที่ว่างเปล่า หรือพื้นที่ที่รกร้างนะครับ มาทำให้เกิดประโยชน์กับคนอยุธยา ยกตัวอย่างเช่น มาทำตลาดโบราณย้อนยุค เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยว และทำให้เกิดมูลค่าเกิดรายได้ ให้กับคนอยุธยาได้มีโอกาสทำมาหากิน และสุดท้ายเลยที่อยากจะทำการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ๆของอยุธยา เพื่อให้เกิดความหลากหลายด้านการท่องเที่ยว ให้อยุธยามีกลุ่มเป้าหมาย มีกลุ่มลูกค้าที่มาใช้จ่ายเงินในอยุธยาเพิ่มมากขึ้น อาทิเช่นนะครับ ศูนย์สัตว์น้ำอควาเรียม เพื่อดึงดูดเด็กนักศึกษาที่มีประมาณปีหนึ่งนะครับ 6 ล้านกว่าคน เราสามารถดึงดูดให้เขามาเที่ยวอยุธยา มาใช้จ่ายเงินทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจ และทำให้คนอยุธยาได้ประโยชน์อยู่กับพื้นที่ทำงานในพื้นที่ไม่ไปไหน คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ และถ้ามีโอกาสนะครับ ขอโอกาสอาจารย์ booncherd siriyos หมายเลข 6 คนทำงานมีผลงานทำงานเป็นลูกชาวบ้านเข้าใจปัญหาชาวบ้าน สามารถ ช่วยชาวบ้านและพัฒนาพื้นที่ได้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ